สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะ พบกับรายการจิตอาสาพัฒนากับทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 912 ทางคลื่นหน้าปัด FM 99.10 เมกะเฮิรตซ์ รวมถึงการติดตามรับฟังทางระบบออนไลน์นะคะ สำหรับเรื่องราวที่เราหยิบมาฝากกันในช่วงของรายการจิตอาสาพัฒนาในวันนี้ค่ะ นั่นคือโครงการศึกษาและพัฒนาการปลูกชาน้ำมันของมูลนิธิชัยพัฒนานะคะ สำหรับความเป็นไปเป็นมากับโครงการ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระองค์ท่านนะคะ ได้มีพระราชดำริให้สำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนาดำเนินการศึกษาและดำเนินการปลูกชาน้ำมันนะคะ จากประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน จากนั้นค่ะ ทรงมีพระราชดำริเพิ่มเติมให้ศึกษาพันธุ์พืชน้ำมันอื่นๆ อีกด้วย ซึ่งได้พระราชทานพระราชานุมัติแต่งตั้งหม่อมราชวงศ์ดิศนัดดา ดิศกุล ให้เป็นผู้อำนวยการโครงการศึกษาและพัฒนาปลูกชาน้ำมันและพันธุ์พืชน้ำมันอื่นๆ ของมูลนิธิชัยพัฒนา สำหรับประโยชน์ที่ได้รับจากโครงการชาน้ำมันนะคะ ก็ประกอบด้วย การปลูกชาน้ำมันแปลงนี้เป็นแปลงที่ใกล้หมู่บ้านสวนป่าที่มีชาวบ้านที่ยากจน ทำให้ชาวบ้านมีรายได้ในพื้นที่ออกไปรับจ้างภายนอก และก็เป็นแหล่งที่ชาวบ้านจะมีส่วนร่วมกับโครงการเป็นระยะเวลายาวนาน นอกจากนี้ยังมีการส่งเสริมด้านการเกษตรอื่นๆ อย่างเช่น การจัดตั้งธนาคารเป็ดและธนาคารหมูนะคะ นอกจากนี้ยังเป็นการลดการเกิดไฟไหม้ป่าซ้ำซากในพื้นที่โครงการ และที่สำคัญค่ะ เป็นการปลูกป่าเศรษฐกิจแบบผสมผสาน ร่วมกับไม้ป่าเดิมที่คงเหลือจากไฟไหม้ครั้งที่ผ่านมา ทำให้เกิดรายได้ในพื้นที่และชาวบ้านนะคะ ได้มีรายได้และความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น นี่ก็เป็นโครงการอีกหนึ่งโครงการที่เราหยิบมาฝากกับคุณผู้ฟังทางบ้านนะคะ กับโครงการพระราชดำริ กับรายการจิตอาสาพัฒนาค่ะ